เคลียร์รัฐบาลอุ๊งอิ๊งซัดกันฝุ่นตลบหลังจัดสัดส่วนครม.ไม่ลงตัว
เรื่องของพรรคร่วมต้องต้องให้เขาลองคุยกันของพรรคร่วมก่อนคุณสมบัติของแต่ละคนเนี่ยให้พรรคร่วมเขาสกรีนของเขาก่อนจริงถ้ามีชื่อเหล่านี้ที่ที่กังวลสงสัยกันเนี่ยต้องต้องเช็คแล้วเช็คอีกรอบ
ทักษิณย่องเข้าพรรคเพื่อไทยข่าวลือช่วยลูกเขย่าเก้าอี้พรรคร่วม
ฝ่ายที่ทุ่มเทให้กับรัฐบาลมาตลอดก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ถูกต้องใครทำอะไรไปต้องรู้ต้องควรจะรู้ตัวแค่นั้นเอง
ธรรมนัสประกาศอิสรภาพแตกหักลุงป้อมสะท้อนอำนาจบ้านป่าสั่นคลอน
สมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยผมก็รักคนคนหนึ่งมากใช้ผมไปตายผมจะไปตายเลยมันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมาแบบประกาศความเป็นอิสรภาพของผมเองผมว่าผมพอแล้ว
ลุ้นโผครม.ชุดใหม่กู้ศรัทธาหรือหน้าเดิมๆเคลียร์ทุกประเด็นร้อนกับอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคนดังนั่งเคลียร์วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีห้ามพลาด